สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทาง มาเลาะแถวถนนรามอินทรานะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะย่านรามอินทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาดูบรรยากาศในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างถนนรามอินทราณปัจจุบันนะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุดที่แอดมินมาก็ ทำคลิปมาให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่วงเวียน หลักสี่นะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนนี่ก็จะมีอนุสาวรีย์หลักสี่ด้วยที่เขาจะเรียกกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายอนุสาวรีย์ไปเรียบร้อยก็เป็นวงเวียนอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับ ก็ เริ่มสตาร์ทมาจากวงเวียนนั้นเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่รามอินทราซอยหนึ่งซอยสามและเพราะว่า ฝั่งทางด้านซ้ายมือเป็นซอยเลขคี่นะครับ ก็ สตาร์ทมาเรื่อยๆก็ เซว่านะครับที่ชัดๆก็คือ ย่านซอยหนึ่งซอยสามก็แถวเซ็นทรัลรามอินทรานี่แหละมหาวิทยาลัยเกริกพวกนั้นนะ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้วิ่งมา ตรงบนถนนรามอินทราเรื่อยๆนะฮะก็คือเท่าที่สังเกตนะฮะตรงนี้ ใน การเดินทางถนนรามอินทราเนี่ย สะอาดสะอ้านจริงนะฮะสะอาดสะอ้านน่า อยู่น่าอาศัยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในย่านนี้ แล้วก็ที่ข้อเสียเนี่ยก็คือถนนไม่ค่อย เรียบนะครับ ค่อนข้างที่จะขรุขระกันวิ่งมาโคงเคงโคงเคงมาเรื่อยๆนะฮะ อาจจะมองไม่ชัดเจนแต่ว่า ในเรื่องของการเดินทางแอดมินขับรถอยู่ ก็จะรู้รู้สึกได้นะว่าถนนยังไม่ค่อยเรียบร้อย ผิวการจราจรหรือว่าผิวถนนเนี่ย ค่อนข้างที่จะขรุขระพอสมควรแหละนะครับ ก็คือปัญหาเป็นปัญหาหลายๆเส้นทางเลยนะครับ แถวๆที่ผ่านๆไปอย่าง ถนนแจ้งวัฒนะอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางช่วงบางตอนนี่โอ้โหถนนขรุขระเป็นหลุมเป็น ท่อเป็นอะไรด้วยนะครับ ตรงนั้น ในเช่นเดียวกันสำหรับรามอินทราก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่า พอมาวิ่งแล้วก็ผืนผิวการจราจรก็ค่อนข้างที่จะ ขรุขระนะฮะโครงเคลงอยู่พอสมควรแหละนะครับ เพราะว่าอย่างแอดมินก็ใช้สไตล์กล้องติดหน้ารถนะฮะห้อยอยู่หน้ารถเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คือเวลา ผิวการจราจรหรือว่าถนน ไม่ราบมันก็จะ สั่นไหวนะครับมันภาพก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ โอเคครับดูกันต่อนะครับเริ่มมาตั้งแต่โน้นเลย กิโลเมตร สตาร์ทแรกและวงเวียนแล้วก็มา ลาดปลาเค้า มายราบนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาตรงนี้แอดมินขอดูนิดหนึ่งนะครับว่าถึงไหนแล้ว นี่ฮะก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ถึงหรือยัง ที่จะผ่านสถานีมายราบนะครับ สถานีมายราบก็คือย่านแถวซอยมายราบที่จะทะลุไป ถนนเกษตรนวมินทร์ได้นะครับหรือไม่ก็ทางโน่นเลยนะทะลุเสนานิคมหรือว่า วังหินลาดปลาเค้าคนไปเลยนะครับสำหรับ มายราบนะครับหลังจากผ่านมายราบมาก็มาดูกันต่อ ตรงนี้ก็ จะเข้าสู่นะครับแถวแถว วัชรพลนะครับตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนราชการนะครับไม่มีอะไรที่จะ พูดถึงนะครับตรงนี้เป็นเจรตำรวจหรืออะไรนี่แหละก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ที่ว่านั่นแหละนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็น พวกทางด่วนหรือไม่ก็แถว ถนนวัชรพล ไปสายไหมไปอะไรเลยนะครับตรงนั้นแล้วก็แอดมินก็ตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเข้าสู่สถานีวัชรพลแหละ ที่เห็นอยู่แวบๆด้านหน้านี่นะแวบๆด้านหน้าเนี่ยก็คือคือ สถานี สายสีชมพูวัชรพลซึ่ง สถานีนี้ก็จะเริ่มนะฮะถนน มีถ้ามีรถไฟสายเส้นใหม่เขาก็จะมาจากตรงนี้แหละนะครับเป็นต้นไปจนถึง ที่ไหนก็ไม่แน่นะตรงนั้นก็เห็นข่าวแวบๆเหมือนกันนะครับว่าจะมีสาย มีรถทำรถไฟเหมือนกันรถไฟฟ้า สายสีเทาแหละนะครับถ้าจะไม่ผิด ก็คือเป็นโครงการนะยังไม่ได้เริ่มตอกเสาเข็มอะไรหรอกนะครับก็เป็นแค่โครงการแล้วก็ข่าวคราวนะครับสำหรับรถไฟสายนี้ขนาดรถไฟสายสีน้ำตาลที่ว่าจากตั้งแต่แครายจะมาผ่านแถวแถว เกษตรนวมินทร์ไปสิ้นสุดตรงโน้นบางกะปิก็ยังไม่เริ่มทำเลยมีแต่โครงการมีแต่โครงการแต่ตรงนั้นเห็นมีตั้งเสาไว้แล้วด้วยนะครับดูกันต่อนะครับสำหรับ รามอินทรา ตรงนี้ก็จะถึงรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด ซึ่ง ใน แถวๆนี้นะครับรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนี้แอดมินเคยมาอยู่ด้วยนะประมาณ สองถึงสาม ปีแหละ หมู่บ้านเสปัฐวิกรสองนะฮะอยู่ฝั่งทางด้าน ขวามือเคยมาพัก ช่วงเข้ามากรุงเทพมาทำงานใหม่ๆเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ กิโลเจ็ดกิโลแปดนี่แหละนะครับเนี่ยเลยมาหน่อยก็จะเป็น รามอินทรากิโลแปดนะครับแต่ว่าใน ชื่อของสถานี รถไฟสายสีชมพูเขาจะใช้ สถานีคูบอน ก็คือกิโลแปดอันเดียวกันนะครับก็คือจะติดติดกัน ตรงนั้นนะครับนะฮะดูกันมาเรื่อยๆนะตรงนี้นี่แหละ ช่วงนี้ก็ช่วงระหว่างนะกมเจ็ดถึงกมแปด จะมีเต็นท์รถเยอะแยะเป็นนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ ถ้าหากว่าจะเลี้ยวกิโลแปดนะเป็นแยกอยู่นะแยกกิโลแปดก็คือถ้าจะเลี้ยวขวาก็เข้าถนน นวมินทร์ไปบางกะปิ แต่ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็คูบอนนะครับนี่ฮะตรงนี้มีการเหมือนจะกำลังจะสร้างศูนย์การค้าอยู่เห็นติด เห็นนี่ฮะ ทำศูนย์การค้าเนี่ยฮะสถานีคูบอน ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งแหละเป็น แหล่งช้อปปิ้ง นะฮะตรงนี้ โอเคครับดูกันต่อนะครับหลังจากมาถึงกิโล เมตรที่แปดหรือว่าคูบอนนะครับก็กมเก้าตรงนี้ แถวสินแพทย์นะที่ตรงนี้ก็คือ ย่านนี้ก็คือแอดมินอยู่ณปัจจุบันนะครับแถวแถวรามอินทราซอยห้าสิบแปด ดูกันมาเรื่อยๆบนถนนรามอินทรานะครับตรงนี้ ก็หลังจากผ่านกม เก้าเมื่อสักครู่นะก็ สถานีต่อไปก็นั่นแหละนะครับนี่ฮะ แฟชั่นไอแลนด์นะครับตรงนี้ถนนหนทางทางดงทางด่วนวัด ผ่านกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าใน เรื่องของศูนย์การค้าตรงนี้จะมีทั้งสองนะฮะ แฟชั่นไอแลนด์นะตรงนี้ก็จะมีเซ็นทรัลเขาจะเป็น เอ่อของเขาเรียกว่า เจ้าพ่ออสังหาเลยนะฮะที่สร้าง แฟชั่นไอแลนด์นะฮะเขาก็จะค่อนข้างที่จะถนัดในเรื่องของการก่อสร้างถนนหนทางหรือว่าเนี่ยทางเข้าออกห้างเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะค่อนข้าง พออกพอใจของหลายๆคนเลยแหละนะครับ หลังจากผ่านแฟชั่นไอแลนด์มาก็จะ ไปสู่นะครับรามอินเขาเรียกว่าถนนแถวๆย่านสวนสยามนะครับตรงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่ถึงนะตรงนี้แต่ว่า จะเกริ่นให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตามป้าย ตรงไปก็จะเป็นแถวๆนู่นแหละนวมินทร์ อันนี้มีทั้งสะพานข้ามตรงนั้นน่าจะเลี้ยวเข้าไปแถวๆสวนสยามนะครับแต่ว่า ถ้าคนไม่ได้เลี้ยวเนี่ยคือจะตรงไปก็ขึ้นสะพานเลยเพราะว่าเพื่อความรวดเร็ว เมื่อสักครู่สถานีนพรัตน์นะครับเป็นโรงพยาบาลกทมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้แอดมินเนี่ยตรงนี้แหละที่จะเข้าไปทางสวนสยามเนี่ย ก็ จะ ไม่ได้เข้าเนี่ยก็คือจะต้องขึ้นสะพานเพราะว่าเพื่อความรวดเร็ว เพราะว่าถ้าเข้า จะเข้าไปสวนสยามมันก็จะติดไฟแดงนะครับตรงนี้ก็ดูบรรยากาศนิดนึงพอดีรถไฟ สายสีชมพูวิ่งผ่านข้างบนก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ซึ่ง ก็ขอขับไปเรื่อยๆช้าๆนิดหนึ่งเพื่อจะดู รถไฟ เป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้โอเค ลงจากสะพานก็ ตรงมาเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ผ่านทางเข้าไป สวนสยามแล้วก็ถนนที่จะไปบางกะปินะครับตรงนั้น ถนนเสรีไทย ก็หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือ อ่า นี่แหละใกล้จะถึงตรงแยกมีนบุรีนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกแยกมีน ซึ่งจะตรงไปก็คือมีน ถ้าแยกทางขวาก็เสรีไทยไปนู่นแหละบางกะปิ ถ้าซ้ายมือก็ไปนู่นเลยนะครับ พวกหนองจอกลาดกระบังไปเลย โอเคครับดู รามอินทรากันต่อนะครับ ตรงหน้าด้านหน้าน่าจะเป็นสถานี รถไฟสายสีชมพูสถานี บางชันนะครับ อันนี้แอดมินก็จะเป็นปัญหาตลอดแหละชอช้างชอโชซออะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ฮะอันนี้ก็ระมัดระวังอยู่แหละ โอเคผ่านสถานีบางชันมาก็ จะเป็นสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ จะเป็นสถานีสุดท้ายก่อนถึง แยกมีนบุรีนะครับ ครับคลิปบรรยากาศการเดินทางถนนรามอินทรา ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชมนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ